สวัสดีครับผมเฟิร์นนะครับเราอยู่กันในช่องน้องมาดำตัวกลมนะครับ คุณผู้ชมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Cloud Song อีกเช่นเคยนะถึงคิวอาชีพนะครับของ Mage นั่นเองนะอันนี้จะเป็นสาย Pyromage นะคุณผู้ชมหรือว่า Mage ไฟนะครับ สำหรับอาชีพนี้นะครับ Mage นะเป็นอาชีพที่ damage จัดจ้านนะครับไม่ว่าจะเป็น PVP หรือว่า PVE นะครับแล้วก็สายที่จะเน้นเนี่ยก็คือจะเป็นโจมตีเป็นหลักเลยนะครับก็คือไม่มีทรงไม่มีซับเลยเอางี้ดีกว่านะโดดเด่นไปทางเรื่องของ damage ล้วนๆนะครับแต่ว่ามันก็จะมีในส่วนของ heal นิดนึงนะ ใช้คำว่านิดเดียวเท่านั้น เดี๋ยวก่อนอื่นครับเดี๋ยวเราไปดู skill ของ Mage สายไฟนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับไปคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะมาอธิบาย skill นะครับในหน้าของ skill สาย Mage ก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยไป Pyromage นะครับ ไปเริ่มกันเลย skill แรกนะครับธนูไอเย็นนะครับอันนี้จะเป็นการปล่อยเกล็ดน้ำแข็งครับเป็นแฉกๆออกไปนะครับทำการโจมตีนั่นเอง ส่วน passive นะครับก็จะเพิ่มนะครับน้ำแข็งอีก2อันแล้วก็เพิ่ม damage นะครับ skill ต่อไปครับเผาปฐพีนะครับ skill นี้ก็เป็น skill ไฟนั่นแหละแบบ bomb แล้วก็ติดสถานะ burn หรือว่าเผาไหม้นั่นเองนะครับ ส่วน passive นะครับก็เป็นเพิ่ม damage นั่นเอง skill ต่อไปครับ warp นะครับอันนี้จะเป็นการ dash แล้วก็เพิ่มเลือดให้กับ Mage นะครับ heal ได้เล็กน้อย ส่วน passive นะครับก็จะบวกปริมาณการฟื้นฟู HP นะครับก็คือ heal แรงขึ้นนั่นแหละ skill ต่อไปครับมุกหนาวเย็นนะครับก็จะเป็นการยิงนะครับ bomb น้ำแข็งลงไปแค่นั้นเอง ส่วน passive นะครับก็จะทำให้ damage แรงขึ้นนะครับ ถ้าต่อไปครับแดนเปลวเพลิงนะครับ skill นี้ก็เป็นการจุดไฟเผานั่นเองนะครับติดสถานะ burn หรือว่าเผาไหม้นะ ส่วน passive นะครับก็เพิ่ม damage เห็นไหมมันจะโดดเด่นไปทาง damage เลยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูที่ passive ของ Mage กันนะครับอันนี้ก็สะท้อน damage เวทแล้วนะครับ3%นะครับ มาดูที่สาย Pyromage กันบ้างหรือว่าเวทไฟนะครับ อันในส่วนของ passive นะอันนี้จะเป็นเพิ่ม crit damage นะครับตรงนี้นะ และ skill ที่เพิ่มเข้ามาครับนั่นคือโจมตีเปลวเพลิงนะครับ skill นี้จะติด stun ด้วยนะครับ2วินาทีแล้วก็ติดเผาด้วยนะ ส่วน passive นะครับก็จะเพิ่ม crit rate นะครับของ skill นี้เลย อันนี้จะเป็น skill ที่อัปเกรดขึ้นมานะครับแดนเปลวเพลิงนะอันนี้ก็จะติดเผาไหม้นะครับ ส่วน passive นะครับก็จะเพิ่มสถานะเผาไหม้นะครับแล้วก็เพิ่มMagic Attack มากขึ้นนั่นเองนะครับ passive ต่อไปนะเทน้ำมันลงเพลิงนะครับโจมตีศัตรูสถานะที่เผาไหม้เนี่ยจะเพิ่ม crit rate 4% นะครับก็คือแม่งทั้งเผาทั้งแรงขึ้นว่างี้ดีกว่า ส่วน passive นะครับโล่เปลวเพลิงเมื่อถูกโจมตีมีโอกาส 20% ได้รับโล่จากกำลังโจมตีเวทนะครับ ขณะเดียวกันเมื่อสังหารศัตรูนะครับในระยะจะสร้างผลนะครับ SPD ลบต่อเนื่อง3วินาทีอันนี้ถือว่าเป็น passive ที่ดีมากๆเลยครับ อ่ะส่วน passive นี้นะครับก็จะเป็น HP เพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับทุกอาชีพเหมือนกัน แล้วก็ status ทั้งหมดนะครับก็จะเพิ่มในส่วนของ SP แล้วก็ ATK เป็นหน่วยนะครับ คุณผู้ชมเดี๋ยวทีนี้ผมจะมาอัพ skill ให้ดูกันนะครับว่าสาย Pyromage ต้องอัพยังไงบ้างนะเอาเป็นสาย PVE ก่อนแล้วกันนะครับอ่ะมาเริ่มต้นที่ skill นี้เลยนะหากิน <laughs> โจมตีเปลวเพลิงครับก็อัพไป5ก่อนเลย อ่ะลง passive ไว้1เหมือนเดิมนะครับ ที่เหลือก็1ไว้ก่อนตอนนี้ อันนี้คือเบื้องต้นอันนี้เราต้องอัพฝั่งนู้นก่อนนะครับแดนเปลวเพลิง นี่เลย ลง passive ไว้1นะครับ เสร็จแล้ว2 skill ที่เราจะเลือกใช้นะครับผมจะเลือกในส่วนของเผาปฐพีนะครับ ก็คือเน้นเผาเลยนะ passive ลงไป1นะครับ ตามด้วยมุกหนาวเย็นนะครับ และลง passive 1ครับ นี่ skill นี้คือมันแรงนะถ้าเทียบกับอันนี้มันแรงมากก็เลยเอานี้ดีกว่านะครับ ไอ skill ธนูไอเยนี่เขาจะไม่ค่อยใช้กันเราจะใช้กันประมาณนี้นะครับสำหรับสายไฟนะ ทีนี้เนี่ย passive เหลือเยอะมากนะครับเดี๋ยวเราจะมาเติมเต็ม skill หลักก่อนเลย อัดไป5เลยนะครับอ๋อนี่ลืมอันนี้ด้วย <laughs> อันนี้5ครับ skill point เหลือเยอะนะก็ลงมาเลยครับ แล้วก็ตามด้วย passive นี่นะเพราะว่าอันนี้สำคัญมากครับอันนี้ถือว่าช่วยได้เยอะนะครับ เราจะอัพอันนี้ด้วย แล้วก็ตามด้วยโล่เปลวเพลิงนี่ครับ อันนี้เอาสัก5เลยก็ได้นะ อันนี้ค่อนข้างดีเลยครับอันนี้ เราก็มาเอา skill ไฟต่อครับ นี่ point เหลือนะก็ลงไฟต่อเลย เราจะเน้น damage ธาตุไฟนะครับ ต่อไปส่วนการจัด skill นะครับเดี๋ยวมาจัดวางกัน จริงๆมันจัดวางยังไงก็ได้นะสำหรับ mage นะครับเพราะว่า skill มันโจมตีหมดเลยนะแต่ผมจะเรียงประมาณนี้แล้วกันฮะก็คือเอาโจมตีเปลวเพลิงไว้ skill แรกเลยนะครับเพราะว่ามี CC ด้วยนะก็ stun เปิดเลยนะครับ skill ที่2ผมจะวางก็คือแดนเปลวเพลิงนะ skill ที่3เผาปฐพี skill ที่4มุกหนาวเย็นเอาจริงเรียงไงก็ได้ <laughs> เอาจริงเรียงก็ได้แต่ว่าที่ผมเอาโจมตีเปลวเพลิงไว้ก่อนเพราะว่ามี CC แค่นั้นแหละนะครับไม่ได้ต่างกันมากที่เหลือมันก็เป็นเผาไหม้นะครับก็ประมาณนี้ คุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปทดสอบ dungeon PVE ให้ดูนะครับสำหรับเซตนี้นะไปคุณผู้ชมเรามาถึง dungeon แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบนะครับว่า damage ด้านขวาเนี่ยจะขนาดไหนนะครับไป แรงมากแรงมาก เดี๋ยวมาถึงบอสใหญ่นะครับเดี๋ยวดู damage ด้านบนนะครับว่าจะทำได้เท่าไหร่เนาะ โหเลือดบอสลดเร็วมากคุณผู้ชม ลดเร็วมาก บอสตายเรียบร้อยครับ damage ที่ทำได้ก็ประมาณ 1,800,000 นะครับประมาณนี้ถือว่าเยอะมากๆเลยครับผม สำหรับสาย PVE นะครับคุณผู้ชมก็ประมาณนี้นะครับจริงๆสายเนี้ยก็เอาไปลง PVP ได้เหมือนกันนะครับไม่ได้ต่างกันมากนะแต่ว่าผมจะจัดให้อีกเซตแล้วกันนะครับเพื่อเอาไปลง PVP โดยเฉพาะหรือว่าพวกลีกนะครับเดี๋ยวไปดูกัน อันนี้เนี่ยผมจะขออนุญาต reset เลยนะครับ ทีนี้เราจะมาจัดแบบPVP บ้างนะครับหรือว่าในส่วนของพวกลงลีกอะไรอย่างเงี้ยนะ การอัพก็จะคล้ายๆกันนะครับ ลงนี้ไปเหมือนเดิมเลย อันนี้ลง5แล้วนะครับ ที่เหลือก็ลงไปแค่1นะ ทีนี้ skill ที่เราจะเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้เราก็เอานะครับแดนเปลวเพลิง skill นี้เราจะเอาออกนะครับมุกหนาวเย็นเราก็จะใช้ไฟเหมือนเดิมครับ skill ที่เราจะเปลี่ยนก็คือนี่เลยเอา warp มาเปลี่ยนครับเอามาฮิวเลือดนั่นเอง ลง passive ไป5เลยก็ได้ครับ เอาฮิวแรงนะครับ ประมาณนี้ skill ที่เราเปลี่ยนก็คือมุกหนาวเย็นนะครับเปลี่ยนมาเป็น warp นะเพื่อเอาเลือดนะครับ เสร็จแล้ว point เราเหลือใช่ไหมลงอะไรดีเอ่ย ในส่วน point ที่เหลือนะครับผมแนะนำว่าเอาเป็นในส่วนของ heal เพิ่มก็ได้นะ อันนี้ผมจะเอา heal เพิ่มแล้วกัน แล้วก็เอา ท่าหากินของเรานะครับอัพไปเลย ก็จะประมาณนี้สาย PVP นะครับ ส่วนการจัด skill ก็เหมือนเคยนะฮะ เอา stun ไว้หน้าเลย ที่เหลือก็ยังไงก็ได้ครับธาตุไฟแล้วแต่นะครับว่าจะเอาอะไรก่อนนะส่วน skill สุดท้ายก็เป็นdash เพื่อ heal เลือดนะครับประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะไปทดสอบ PVP ให้ดูนะครับสำหรับเซตนี้นะไปคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะสู้ใครดีเอาธนูแล้วกันเนาะ 203,000 แล้วใกล้เคียงกันไป มาถึงก็เปิด stun ไปเลยครับผู้ชม ปึ๊บก็ให้ โอ้ไม่โดนนะ ก็ได้ออกมาเพิ่มเลือดฮะ mage เวลา skill หมดนะครับผมแนะนำให้เดินหนีนะแล้วก็รอใช้ skill ครั้งต่อไปนะคุณผู้ชม แบบนี้ แล้วก็ dash ออกนะครับ step ก็จะมานี่แหละนะครับใช้ skill แล้วเดินหนีนะ อันนี้คือสู้กับธนูนะครับจะเสียเปรียบนิดนึงเพราะว่าธนูก็จะเดินยิงและหนีเหมือนกันนะครับ mage จะมีปัญหาอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดเจอพวก swordsman หรือว่า assassin ที่ถึงตัวนะครับจะค่อนข้างเล่นยากนะอาจจะสู้กับพวกตัวตีไกลได้ง่ายๆก็คืออย่างเช่นธนูนะแต่หลักการมันก็คล้ายๆกัน ยิงแล้วหนีนะฮะ skill เสร็จก็หนีประมาณนี้นะครับส่วนไอ้ท่า dash เนี่ยเราก็ควรเอาไว้เพราะว่าเอาไว้เพิ่มเลือดนั่นเองเพราะว่า3 skill อ่ะมันเป็น damage ที่ค่อนข้างเพียงพอจะฆ่าผู้เล่นแล้วนะครับแต่ข้อเสียคือมันบางใช่ป่ะเราก็เลยเอา heal มาใช้เพิ่มเติมแต่จริงๆเราจะอัด4 skill เลยก็ได้โดยที่ไม่ใช้ heal ก็ได้นะครับไอเซตแรกก็ใช้ได้เหมือนกันประมาณนี้นะครับสำหรับ mage Pyro นะผู้ชมก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอขอบคุณ user นะครับมอร์ฟินนะ น้องคนนี้เขาก็เอาตัวละครเทพๆเดี๋ยวมาให้รีวิวกันในสาย Pyromage นะครับต้องขอบคุณน้องเขาด้วยนะอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสำหรับวันนี้ครับ ในเกม Cloud Song นะครับกับอาชีพ mage สาย Pyro หรือว่า mage ไฟนะครับต้องขอจบเพียงนี้นะครับอาชีพอะไรต่อไปนั้น รอติดตามในช่องเลยนะครับสำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะจ้าจุ๊บครับ